พี่เกดขา ถ้าเราสวดมนต์มาแล้วหลายเดือนแล้วคราวนี้มีเหตุให้ต้องไม่ได้สวดไปหนึ่งวัน หยุดสวดไปหนึ่งวัน แบบนี้เราต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่สะสมบุญใหม่เลยหรือเปล่าคะ โอ้สูดหายใจลึกๆนะคะ โอ้พอนึกภาพตามแล้วทำไมการสะสมบุญมันดูโหดร้ายอย่างนั้นจังเลย เอางี้พี่เกดถามหน่อยว่าเราฝากเงินเข้าธนาคารนะคะ ฝากไว้ฝากไว้ ฝากทุกเดือนทุกเดือนแล้วมีหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ได้ฝากถามว่าธนาคารจะรีเซ็ตการเงินของเราเลยไหมคะ ก็ไม่นะ เงินที่สะสมมันก็ยังคงอยู่ บุญที่สะสมมันก็ยังคงอยู่เพียงแต่มันไม่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ทุกวันที่เราสวดหลายๆเดือนที่เราสวดมามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปริมาณแสงบุญที่เราสะสมเอาไว้บารมีที่จากการสร้างที่สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญหรือภาวนาของตัวเราตรงนี้ มันก็ยังถูกเขาเรียกว่ายังสะสมอยู่แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราสวด แต่คราวนี้คำถามของหนูหนูอาจจะรู้สึกว่าวันไหนถ้าไม่ได้สวดเนี่ยมันเหมือนเราสูบลมสูบลมเข้าไปนะคะ เสร็จแล้ววันไหนไม่ได้สวดเนี่ยลมมันออกหมดแล้วลูกโป่งบุญอันเนี้ยมันก็จะฟีบลงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ บุญมันไม่ไหลไปไหนแล้วค่ะ มันก็ยังวนเวียนอยู่ตามที่เราสะสม จริงๆแล้วบุญมันไม่ได้หดหายไปไหนนะคะ เพียงแต่บุญที่สะสมไว้มันก็เท่าเดิมแล้วมันไม่ได้เพิ่มขึ้น และมันอาจจะไม่ไหลเข้านะคะ เอ๊ะ มันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ก็กลับมานึกภาพตามทุกครั้งที่สวดมนต์ก็จะมีแสงสว่างแห่งบุญพี่เกดก็แปะเอาไว้นะคะ ฝากไว้ที่หลวงปู่สวดทุกวันทุกวัน วันนี้มีเหตุนะคะ ให้ไม่ได้สวดมนต์เลยต้องวุ่นวายกับเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้กลางคืนไปปาร์ตี้ด้วย ไม่ได้สวดบุญที่เคยสร้างเอาไว้มันก็แปะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพียงแต่วันนี้พี่เกดไม่ได้เอาตัวเองเชื่อมเอาบุญไปแปะเข้าตรงนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหม ไม่ บุญที่เราเคยสร้างเอาไว้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว มันเป็น past perfect tense นะคะ ก็คือยังมีผลอยู่เพียงแต่ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตัวเรา อย่างเช่นวันที่ไม่สวดเนี่ยค่ะ ตัวพี่เกดเนี่ยก็ยังเป็นคนอารมณ์ชิลๆสบายๆแค่ไม่ได้สวดมนต์ บุญมันก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปไหน หรือแม้กระทั่งอารมณ์เสียค่ะ บุญมันก็ไม่ได้ลดลง แต่บุญมันไม่เข้านะคะ บุญมันไม่เข้า เพราะอารมณ์ที่เรากำลังหงุดหงิดเนี่ย มันเป็นอารมณ์คนละคลื่นกับบุญที่มันแปลว่า เขาเรียกว่าที่มันเบาๆสบายๆสงบสงบเวลาใจว้าวุ่นมันคนละคลื่นกับคลื่นบุญบุญก็ยังมีอยู่แต่บุญมันไม่เข้าแค่นั้นเองถามว่าจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหมนะคะมันไม่ใช่เหมือนลูกโป่งที่แบบว่าเราเป่าลมบุญเข้าไปแล้วพอไม่สวดปุ๊บฟิวลมออกไม่ใช่นะคะมันเหมือนสะสมทรัพย์อะค่ะทางการทางโลกเนี่ยมีทรัพย์ทรัพย์ภายนอกก็คือสะสมเงินลงไปฝากทุกวันทุกวันวันนี้ไม่ได้ฝากถามว่าเงินจะลดลงไปแล้วต้องนับหนึ่งใหม่ไหมคะไม่ต้องเงินสะสมยังคงอยู่เท่านั้นมันแค่ไม่ได้เพิ่มขึ้นบุญก็คือทรัพย์ภายในดังนั้นทุกครั้งที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญไปปล่อยปลาทำสังฆทานไปเขียนแผ่นทองปิดลูกนิมิตทำบุญกับวัดกับหลวงตาพวกนี้คือ สิ่งที่เราเติมเพิ่มเข้าไปสะสมทรัพย์ภายในเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปวันไหนที่ไม่ได้ทำทรัพย์ที่เคยสะสมเอาไว้ทรัพย์ภายในที่เคยสะสมเอาไว้มันก็ยังอยู่แต่จะเอามาใช้ได้หรือให้บุญไหลเข้ากลับเข้ามาสนับสนุนเราขึ้นอยู่กับคลื่นใจของเรานะคะบุญนั้นจะส่งให้เราสุขใจเมื่อไหร่ที่เราว้าวุ่นหมกมุ่นร้อนรุ่มวุ่นวายเนี่ยนะคะอารมณ์บุญมันก็ไม่เข้าบุญก็ยังมีอยู่แต่มันแค่ไม่กลับเข้ามาสนับสนุนตัวเราเองนึกภาพตามออกไหมเอ่ยนะคะฉะนั้นแล้วไม่หายโบไม่หายโจไปไหนนะคะบุญไม่ใช่การสูบลมเข้าลูกโป่งที่พอไม่ได้สูบในวันนี้นะคะลมจะไหลรั่วออกไปบุญเหมือนบัญชีสะสมทรัพย์ภายในของตัวเรานั่นเองค่ะดังนั้นในสมุดบัญชีของเราเนี่ยจริงๆมันมีทั้งบุญและกรรมนะคะมีทั้งยอดสีเขียวนะคะกับยอดใช้จ่ายของเรานะคะซึ่งจริงมันจะพูดว่าสะสมทรัพย์ก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่าเราบันทึกสมุดบันทึกเนี่ยบันทึกบุญและกรรมแต่ในสมุดบุญเนี่ยมันจะเป็นการสะสมเข้าไปเรื่อยๆวันนี้ยิ้มเยอะหน่อยก็มีพลังบุญสะสมเข้าไปวันนี้อารมณ์ดีก็มีบุญใส่เข้าไปนะคะวันนี้ทำดีอ่ะก็มีบุญใส่เข้าไปอีกส่วนในเรื่องของกรรมนั้นก็จะเป็นสมุดบันทึกที่ทำให้รู้ว่าโอ้งบดุลของเรานะคะมันไม่มีการถอนเข้าถอนออกเนาะแต่มันเป็นการบันทึกอันนี้คือทำดีสีแดงอันนี้ทำไม่ดีสีดำสมมติมันก็แดงแดงดำดำแดงแดงดำดำฉะนั้นแล้วทำให้สมุดบันทึกพฤติกรรมหรือกรรมหรือการกระทำของเราเนี่ยมีสีแดงๆให้มันเยอะๆนะคะเป็นเครื่องหมายที่เห็นแล้วสดชื่นมากเลยอ่ะแล้วก็ในเรื่องของอ่าสะสมบุญเนี่ยค่ะมันเหมือนสะสมทรัพย์ภายในนะคะไม่หายไปไหนเพียงแต่วันที่ไม่ได้สวดเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพิ่มขึ้นแต่การไม่ได้สวดแล้วจะทำให้พลังบุญเพิ่มขึ้นได้หลวงตาให้ไอเดียเอาไว้ว่าก็แผ่เมตตาไงก็โมทนาบุญไงซึ่งพี่เกดเอามาแปลเป็นคำว่าอวยพรกับชื่นชมให้กับทุกอย่างที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือง่ายๆสร้างขั้วอารมณ์บวกๆขั้วอารมณ์ที่ดีๆเห็นอะไรก็นึกยินดีได้ยินอะไรก็รู้สึกโอเคไม่ปล่อยให้ความหม่นหมองหมกไหมเนี่ยมาริดรอนกรีดหัวใจทำให้เราเนี่ยสะสมบุญหรือทรัพย์ภายในตรงนี้ไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยไม่สวดบุญก็ยังถูกสะสมได้ด้วยการแผ่เมตตาหรือโมทนาบุญตรงนี้นึกอะไรไม่ออกยิ้มเข้าไว้ทุกครั้งที่ยิ้มเนี่ยอย่างน้อยใจของเราก็สดใสโลกทั้งใบนะคะหรือคนรอบข้างก็ไม่ต้องทนเห็นคนหน้าหงิกหน้างอก็ได้สะสมทรัพย์ภายในหรือสะสมบุญเช่นเดียวกันค่ะหวังว่าจะได้ไอเดียในการสะสมแสงบุญและทำให้บุญไม่ตัดรอนจากพฤติกรรมที่ทำให้ใจตัวเองต้องตุยๆกันนะคะสาธุค่ะ